วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
อันยอง
อันยอง เหมือนจะไปเกาหลีนะอันยอง
จะไปกันเลย
ไปไหนคะวันนี้ไปไหนคะ
안녕하 세 요 ไปภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ต เจอกันที่ภูเก็ตนะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง iPenporny ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราบินไปกับสายการบิน Airasia ค่ะ ขึ้นที่สุวรรณภูมินะคะ บินไปกับราคาตั๋วสุดว้าวมากๆเลยค่ะ ได้ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เราเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ ระหว่างที่รออีกสองสาวนะคะ เราก็จะพากันไปถ่ายรูปกับเครื่องบินค่ะ ตรงนี้เป็นหาด ไม้ขาวนะคะ
ต้องนั่งกลางต้องมีคน balance หน่อย
ราคา
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายที่พุ่งหน่อย
ว้าว ยิ้มมาส่งยิ้มตาหวาน
เขินเลยอ่ะ น่ากลัวไม่อยากเลย แล้วอันนี้หนูเสียแล้วขากลับหนูต้องเสียอีกรอบนึงไหม อ๋อเป็นรอบ
คนละยี่สิบ
ขาละยี่สิบ
อ๋อ
บาท
บาท
คนละคนขาละยี่สิบ
พอดีเลยตังเหลือร้อยยี่สิบบาท ไปหกสิบกับหกสิบหมดแล้วนะ
เออ เออ
พอดีเลยจำง่าย
พอดีเลยห้าร้อย
ห้าร้อยหมดแล้วนะ <laughs> วันนี้อากาศดูดี
เพื่อนที่นั่งเล่นกับพี่โอนให้พัน ต่างหาก ค่าน้ำค่าซื้อของ
เออ
อ๋อนั่นเดี๋ยวค่อยกินเออเซเว่นเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ ดีเลยเนาะแบบคนในชุมชนก็แบบมีรายได้อะ
มีรายได้ เนี่ย อันต่อ
เป็นภูมิภาคนะ
โอ้ยค่ะ แต่ตอนนั้นเราเดินมาตรงนี้กันเนาะ
ใช่ที่มันจะมีคนเล่นน้ำเยอะเป็นสระว่ายน่าจะเป็นสระรวมที่เล่นน้ำ
ได้ไงข้างหน้าไงเป็นโรงแรม
เราจะพาไปหาดไม้ขาวกันนะคะ
เออ
ดีนะ ขากลับได้อยู่หกสิบบาท
เราจะไปทางไหนดีฮะ
พี่โอนไปทางนี้ไหม ใส่สาว
ไปชวนไปหาอะไรกินใช่ไหม
เออยังไม่กินยังไม่กินอิ่มอิ่มอิ่มชาเขียวอยู่
เออลูกชิ้น
กินอะไรอ่ะบอกเขาไปอาโปนไหมคะ
น่าจะละ
ต้องถามก่อน อย่าพูดความวิ่งเข้าไป
เออ
โดนฟ้าใส่แน่
เราอยู่กันที่หาดไม้ขาวนะคะ รอเครื่องบิน
หาดไม้ขาวนี้มี อะไรเป็นจุดเด่นคะเราถึงต้องมาที่นี่
เราจะมาถ่ายรูปกับเครื่องบินค่ะ แต่เครื่องบินยังไม่มานะ
<laughs>
รอแป๊บนึง เดี๋ยวมันมา มาแล้ว
บรรยากาศตอนนี้นะคะ
ระหว่างรอนะคะ
ระหว่างรอเครื่องบินกำลังจะออกอีกหนึ่งลำนะฮะข้างหลัง เป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์
สมาชิกครบแล้วนะคะ เราจะพาไปทานติ่มซำกันค่ะ ที่นี่คือ
โอ้ยเรามาจะเที่ยงแล้วไม่มีคน
ซุปเปอร์ติ่มซำนะคะสาขาสนามบินค่ะ
ว้า
บอกเพื่อนว่ากินรองท้องไปก่อนเอามาช่วงนี้ค่ะ
เรามาเที่ยงพอดีร้านจะปิดแล้วอ่ะ ดียังมียังมีให้เรากินอ่ะ
เดี๋ยวเขานึ่ง เขาเดี๋ยวเขานึ่งให้ นะตอนนี้เที่ยงอ่ะ ยังไม่พอดี
มันขึ้นไกลอ่ะ
คือถ่ายไม่หมดอ่ะ ต้องลุกยืนถ่ายคือเยอะมากอ่ะ
เฮ้ยเรามีสั่งไข่ตุ๋นด้วยเหรอ
ใครหยิบไปถึง พี่ไม่ได้หยิบพี่กลัวอีพวกมันด่า
มีใครหยิบไข่ตุ๋น
อะไรอ่ะ เราอยู่กันที่ OldTown นะคะ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกา นี่ค่ะหอนาฬิกา
เราเดินถัดมาเรื่อยๆนะคะ มาถ่ายรูปกับธนาคารกสิกรค่ะ ถัดมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็เป็นโรงแรมออนออนนะคะ ที่นี่ถ่ายรูปสวยค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ที่นี่ก็จะมีร้านค้าให้เราช็อปนะคะ ชมบรรยากาศได้เลยนะคะ เราเดินเข้าไปในซอยนี้นะคะ เพื่อจะไปร้านขนมหวานทอรี่ค่ะ แต่วันนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ คนเยอะค่ะคิวแน่นเราก็ทนไม่รอไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเราต้องมีแผนที่จะต้องเข้าโรงแรมนะคะ ก็เลยมาจบลงที่ ขนมหวาน นี่เลย น้ำแข็งใสหน้าทอรี่นะคะ เรามา checkin ที่โรงแรมพันวาบุรีนะคะ ชมบรรยากาศได้เลยนะคะ
เราอยู่กันที่พันวาบุรีนะคะ
มีห้องอาหารเช้านะครับเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับผมชั้นสองมีซาวน่าฟิตเนสนะครับชั้นสามจะมีสระว่ายน้ำลอยฟ้านะครับ
อือหือ
สามทุ่ม
ซาวน่าเราจะจ่ายเพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับฟรีครับ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้หาดใหญ่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
แล้วข้างบนปิดกี่โมงคะ
ขอให้เด็กๆ
ปิดสามทุ่ม
สามทุ่ม
มีสั่งให้แล้วสั่งให้แล้ว อันนี้ห้องเรานะ
เออ
ใช่จ้ะ
<laughs> ตื่นไหมตื่นไหมนะ
มารับเราที่นี่เลย
ตื่นไหมนะ
ติดกันจ้ะ
นี่คือห้องอาบน้ำเป็นห้องอาบ เป็นห้องอาบน้ำแยกกับห้องน้ำนะดีเลย นี่คือห้องน้ำ ห้อง นี่คือชุด อุ๊ยมันทะลุหากัน มีใช่ไหม มีรองเท้าให้ใช่ไหม โอ๊ย เราทะลุหากันได้อะดูดีมาก ดูดีฝุดๆ เธอเล่น เราถึงโรงแรมแล้ว โอ้โห คือแบบธรรมชาติสุดๆ ธรรมชาติสุดๆ นี่ อันนี้คือห้องของเรา อาบน้ำตรงนี้นะ เราลงมาเล่นน้ำได้เลยอ่ะ คือดีมากอ่ะ คือดีงามอ่ะ ลงเล่นน้ำได้เลย ถ่ายรูปแล้วใช่ไหม เฮ้ย คือดีงามอ่ะ เอ้ย พี่จองนอนข้างล่าง อันนี้คือที่นอนของเรา เรานอนเตียงเสริม ไม่เอาให้เธอแข่งกันให้สบายเลย ชอบตรงที่ห้องน้ำแยกกันเนาะแบบดีเลยอ่ะ ใครจะขี้ก็ขี้ ไหนดูดิในตู้เย็นมีอะไรบ้าง
เย็นนี้นะคะเราจะฝากท้องไว้ที่นี่ค่ะ ร้านอาหารหมอมูดงค่ะ เป็นร้านอาหารพื้นบ้านของภูเก็ตนะคะ คนเยอะมากๆเช่นกันค่ะ
เมนูวัน
ไปชมบรรยากาศกันนะคะ
ดาวหลงดินห่อหมกต้องห่อหมก
นู่นข้างในชิ้นในนั่นน่ะ ชิ้นในน่ะ น้องรีบไป
พี่เลือกไม่ทัน พี่คิดตามไม่ทัน
กุ้งผัดมะขามนะ
อ่าตาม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  อ๋อสระอีมันหาย อะไรนะ
ยำหัวคน
อันไหนเนื้อปลา
กิโลปัดกัน
อาจจะไส้
เดี๋ยวมาอีกนะ
อืม เอาไหมพี่พร
เอาไว้ตรงนั้นเอาไว้ตรง
ได้ยังอ้วกแมงดา ได้แล้วได้แล้ว แต่ก็ไม่เคยกินนะ
น่าจะอร่อยอยู่นะ ไม่เคยกิน กินเลยจ้า ไม่ต้องเกรงใจ
น้ำดำ
บอกไปได้อร่อยมาก
อร่อยมากโกม
เก็บบรรยากาศที่พักมาให้ชมอีกรอบนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะ Day สอง นะคะ